ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ บรรยากาศเช้าๆ นะครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ บรรยากาศตอนเช้าของอยู่นานะครับ อยู่นาอยู่สวนนี่นะครับ มื้อนี้มาอะหยังล่ะ อัปเดตนะครับ ผักสวนครัวนะครับ ตอนนี้เช้าๆ กำลังรดน้ำผักอยู่นะครับ ที่จริงก็รดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แปลงผักตอนนี้กำลังขยายไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้กำลังรดน้ำผักอยู่นะฮะ อันนี้เป็นแปลงปลูกนะครับ เป็นแม่ลาวหว่านเมล็ดไว้นะครับ บ่รู้ว่าหว่านเมล็ดของอีหยัง ผมบ่ได้ถามลาวนะครับ แปลงลาวก็มาเฮ็ดเองนะครับ แปลงนี้นะครับ แล้วก็สิมีคะน้านะครับ เป็นคะน้า อันนี้คะน้าผมเอาถอนเอาไปหว่านเมล็ดมา แล้วก็ถอนเอาต้นมันมานะครับ แม่ลาวละเฮ็ด แต่ผมเป็นคนหว่านเมล็ดไว้นะครับ หว่านเมล็ดไว้แล้วก็ให้แม่ลาวถอนต้นมานะครับ ภาษาอีสานนะครับ อยู่บ้านเพิ่นเอามาแปะนะครับ ก็คือการถอนเอาผักนะครับ จากเวลาเฮาหว่านเมล็ดมันก็สิกองกันอยู่นะครับ กองกันอยู่ อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคะน้านะครับ อันนี้เป็นคะน้านะครับ อันนี้เป็นผักกาดนะครับ นี่ เวลาเฮาหว่านเมล็ดมันก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ กองกันอยู่นะครับ เวลาต้นมันใหญ่ได้ขนาดนะครับ ได้ขนาดมันก็สิถอนออกมานะครับ ถอนออกมา เอามาเฮ็ดแปลงอีกแปลงหนึ่ง เอามาแยกนะครับ เอามาแยก เอามาชำอีก แม่นบ่ อีกแปลงหนึ่ง ผมเว้าถืกบ่ <laughs> แต่อยู่บ้านผู้เฒ่าพาเอิ้นเอามาแปะ <laughs> นะครับ เอามาครับ เอามาแปะ เอามานะครับ เอามาแยกชำไว้อีกแปลงหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นคะน้าทั้งหมดนะครับ คะน้าได้อยู่ราวๆ ก็ โอ้ หลายต้นอยู่ครับ ถ้านับว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 เครื่องหนึ่ง 15 แถวหนึ่งประมาณ 30 นะครับ 30 ต้น มีอยู่หกแถวนะครับ ประมาณ 90 ต้นได้นะครับ บวกลบอยู่ครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ได้ก็ได้ประมาณนี้แหละนะ พอได้ผัดนะครับ พอได้ใส่ต้มมาม่านะครับ นี่ก็หดน้ำยามมื้อเช้านะครับ ยามมื้อเช้าผมหดน้ำซุมื้อนะครับ หดน้ำผักนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ นี่ รอบๆ แม่บ้านกำลังหดอยู่ ผมก็หดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยมันเริ่มแจ้งแล้วนะครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนเช้านะครับ เริ่มเขียว เริ่มหยังขึ้นมาครับ ว่าแต่ถืกน้ำนะครับ บรรยากาศตอนเช้าอยู่สวนนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักอันอื่นนะครับ อันนี้ก็เป็นผักกาดคือกันครับ อันนี้เป็นผักกาด เอิ้นผักกาดหยังก่อ เขียวๆ นี่ไหมนะครับ เอิ้นผักกาด อันดอกมันเขียวๆ ที่เพิ่นเอาไป อันดอกมันเหลืองๆ นะครับนี่ ดอกเอาไปนึ่งใส่ปลานะครับ เอิ้นผักหยังผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อัน <laughs> นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไอ้นี่ อันที่หว่านเมล็ดไว้นี่อันเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ผักกาดเขียวนะครับ อันที่หว่านเมล็ดไว้นี่ก็เป็นอัน อันนี้อันเดียวกันนะครับ อันนี้คือหว่านเมล็ดไว้ เดี๋ยวเพิ่นก็มันใหญ่กว่านี้จักหน่อยนะครับ เพิ่นก็สิถอนออกนะครับ ถอนออกแล้วก็เฮ็ดแปลงอื่นขึ้นนะครับ แปลงผักมันก็สิขยายไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ สิค่อยๆ ขยายไปเรื่อยๆ นะ ตอนแรกก็เฮ็ดแปลงอันนี้อยู่ แล้วก็นี่มีหอม อันนี้เป็นหอมแบงนะครับ อันนี้เป็นหอมแบง หอมแบงที่เป็นพันธุ์ของปีที่แล้วนะครับ แม่ปลูกไว้แปลงหนึ่งสิละ แล้วบัดที่นี่ก็เก็บไว้บ่ได้กินนะครับ เก็บไว้บ่ได้กินตอนผมกลับมานะ เก็บไว้บ่ได้กิน เราก็เลยเอามาแบ่งปลูกทีละน้อยทีละน้อย อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ชุดสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวอันนี้ก็ ถ้ามันใหญ่มันงามก็อาจสิกินหรือขายนะครับ ส่วนมาก พอหอมจั่งใดก็กินนำบ่ทันนะครับ กินนำบ่ทัน เอาใส่อ่อมติแม่นเนาะ พวกแกงอ่อมทั้งหลายแหล่นะครับ แต่ใส่หลายๆ อยู่ก็สิทันอยู่นะครับ อันนี้เป็นแปลงหว่านเมล็ดนะครับ แปลงหว่านเมล็ด น่าจะเป็นกวางตุ้งหรือหยังสักอย่างนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นขึ้นฉ่ายนะครับ ขึ้นฉ่ายนี่ ตอนแรกเพิ่นว่ามันสิบ่ขึ้น เพิ่นว่าซั่นนะครับ นี่ก็ขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับ ขึ้นฉ่าย เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ก็สิได้อัปเดตให้เบิ่งนะครับ อันนี้เป็นโซนทางหน้านะครับ โซนหน้าบ้านนะครับ ปลูกหยังแหน่ แล้วก็จะมีกะหล่ำ อันนี้เป็นกะหล่ำดอกที่ผมซื้อมาตอนต้นน้อยๆ นะครับ ต้นน้อยๆ ว่ามันสิบ่รอดนะครับ กะหล่ำดอกนี่ นี่ว่ามันสิบ่รอดนะครับ <coughs> แปลงกะหล่ำดอกนะครับ ว่ามันสิ ตอนซื้อมาน้อยๆ นะครับ ว่ามันสิบ่รอด ก็คือ โอเค รอดตายนะครับ บ่ตายจักต้นนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย หดน้ำซุมื้อนะครับ หดน้ำปุ๋ยก็ใส่ไปอยู่ประมาณ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกใส่นะครับ ใส่ตอนปลูก แล้วก็อันนี้ผมก้นหมู่บ้านนี่นะครับ เป็นแปลงผักอีตู่เก่านะครับ แปลงแมงลักเก่านะครับ มันอันนั้นแล้ว มันตายแล้วนะครับ ผมก็เลยหูดเอาใบ หูดเอาเม็ดมันนะครับ หูดเอาเม็ดมันแล้วแมงลักนะครับ หูดเอาเม็ดมันแล้วก็ก้นแปลงขึ้นจักหน่อย แล้วก็หว่านลงคือเก่านะครับ ก็หวังว่ามันสิขึ้นนะครับ ก็หวังว่ามันสิขึ้น อันนี้นะครับ แล้วก็สิมีแตงไทยนะครับ โอ้ แม่เสียหญ้าอันนั้น แม่นตายแล้ววะ <laughs> แตงไทยนะครับ แตงไทยตอนนี้ก็ อึ๊บ โอ้ย แม่เสียหญ้ามันนะครับ มันพลิกใบมันขึ้น ถ้าพลิกใบมันขึ้นแล้วมันมีแนวโน้มมันสิตาย แม่เราเสียหญ้าอันเอียงเกาะ นี่ พลิกใบมันลงนะครับ แม่เราเสียหญ้าอันนั้นครับ ไอ้ข่านะครับ แม่เราเสียหญ้าข่า มันที่นี่ผมก็เลย มันก็เลยเป็นจังซี่ มันก็เลยเป็นทรงนี้นะครับ เนี่ย เอาออกมา หวังว่าสิรอด แต่พลิกใบมันขึ้นแล้วมันบ่เป็นหน่วยนะครับ มันบ่เป็นหน่วยแล้วมันสิตาย มีอยู่ ตอนนี้มีอยู่ห้าลูกนะครับ ห้าลูก ลูกใหญ่ๆ นะครับ ลูกหนึ่งนี่เป็นเครือเดียวนะครับ นี่ อันนี้มันอยู่นี่ เดี๋ยวผมให้เบิ่งต้นมัน เครือเดียว แต่ได้กินไปแล้ว เฮาได้กินไปจักชุดแล้ววะ สองเลยเนาะ กินไปสองชุดแล้วนะครับ กินไปสองลูก นั่นสองชุดนะครับ นี่ อันนี้เป็นต้นมันนะครับ อันนี้มันเป็นเครือเดียวนะครับ แล้วก็สิมีหน่วยนี่หน่วยหนึ่งนะครับ กี่แก่แล้วนะครับ ผมจับตั้งไว้นะครับ มันจะงาม เวลามันสุกมันสิงามนะครับ แตงไทยแตงโมหรืออิหยังซ้ำ จับตั้งไว้ บ่ซั้นก็หาแนวมาฮองเบิ่งนะครับ ถ้าฝั่งที่มันถืกดินน่ะ มันสิเป็นจืดๆ สีจืดๆ นะครับ ให้เบิ่ง อ้าว หลุดแล้วขวัญ หลุดเลย <laughs> หลุดเลยวะ <laughs> จับปุ๊บหลุดเลย มันสุกนะครับ นี่มันสุก ถ้ามันสุกนะครับ ขวัญมันสิหลุดเอง แตงไทยนะครับ เวลาเบิ่งแตงไทยสุกนะครับ นี่มันหลุดออกจากขวัญนี่ จากขั้วมันนะฮะ ขั้วมันสิหลุดออกจากขั้วเลยนะครับ มันสิหลุดออกขั้วเลยนะครับ หลุด โอ้ย ลุกขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ มีต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นหนึ่ง
ใกล้สิตายแล้ว
เนี่ย นี่ก็อยู่ประมาณนี้ นี่สามลูกนี่ เดี๋ยวกำลังแก่นะครับ โอ้ สุกแล้ว มีลูกหนึ่งที่มันสุกแล้วนะ อันนี้อีกลูกหนึ่ง เดี๋ยวรอ อันนี้อีกลูกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็สิหลุดออกจากไอ้ขั้วของมันเองนะครับ ถ้าส่วนถืกดินมันก็สีนี่ครับ เป็นสีจืดๆ จังซี่มันสิบ่งาม ถ้าเฮาจับตั้งไว้จังซี่นะครับ ถ้าเฮาจับตั้งไว้จังซี่มันก็สิงามกว่านะครับ รูปรอบข้างๆ มันก็สิงามกว่า หรือหาในห้องนะครับ เอาไปให้แน่นะครับ แล้วก็สิมีรุ่นใหม่ขึ้นนะครับ ตอนนี้เห็นสามลูกนะครับ มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะบ่สมบูรณ์ หอมบ่ หอมเนี่ย ตัวนี้น่าจะบ่สมบูรณ์นะครับ นี่ อันสมบูรณ์ อันนี้ก็น่าสมบูรณ์อยู่นะครับ ขึ้นใหม่แล้วก็หน่วยนี้นะครับ หดน้ำใส่ปุ๋ยคอกไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็สิอันนั้นของมันเองนะครับ มันจะขึ้นของมันเองนะครับ ใหญ่ค่อยๆ ใหญ่ของมันไปเรื่อยๆ นะครับ โอเคครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะ ผักสวนครัวนะครับ ผักสวนครัวโซนหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวสิค่อยอัปเดตเรื่อยๆ นะครับเนาะ ค่อยอัปเดตเรื่อยๆ เพื่อให้มันอันนั้นนะครับ อัปเดตเรื่อยๆ โอเคครับผม ขอบคุณมากจริงๆ ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ